Vibrato Technique เป็นเทคนิคที่สำคัญมากอย่างหนึ่งสำหรับการเล่นเครื่องสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไวโอลิน วิโอลา เชลโล หรือดับเบิลเบส อะไรก็ตาม เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแสดงออกทางอารมณ์ หรือ express อารมณ์ต่างๆ ที่เราจะเล่นออกมา แล้วก็ทั้งเป็นเครื่องมือในการ เปลี่ยน color ในเสียงของเราที่เราจะเล่น Vibrato Technique เป็นเทคนิคที่สำคัญมากอย่างหนึ่งสำหรับการเล่นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องสาย ไม่ว่าจะเป็นไวโอลิน วิโอลา เชลโล หรือดับเบิลเบสครับ Vibrato เนี่ยถือได้ว่าเป็นเครื่องมือในการที่จะเอามาใช้ในการแสดงออกทางอารมณ์ ที่เราจะใส่ในบทเพลงต่างๆ หรือการเปลี่ยน color ในเสียงที่เราอยากจะสร้างออกมาให้เข้ากับบทเพลง การ Vibrato เนี่ยก็ประกอบด้วยทั้งความถี่ ของ Vibrato ที่จะเร็วหรือว่าช้าเช่น หรือ และความกว้างของ การ เขย่านิ้วในแต่ละครั้งอย่างเช่น หรือ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยจะเอาไปใช้ในบทเพลง ซึ่งเทคนิคที่แตกต่างกันออกไปก็จะใช้ในการแสดงอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นถ้าผมอยากบอกว่าผมรักวีโอลาตัวนี้มาก เทคนิค Vibrato อย่างหนึ่งก็จะช่วยในการสื่อสารสิ่งที่ผมอยากจะสื่อออกไปให้ชัดเจนมากขึ้น หรือผมอยากจะบอกว่าผมเบื่ออากาศแบบนี้จังเลย การ Vibrato อีกแบบหนึ่งก็จะช่วยในการ support อารมณ์ที่ผมจะสื่อสารออกไปด้วยครับ ก็สำหรับวิโอลาเนี่ยการ Vibrato จะไม่เหมือนกับจะคล้ายๆกับการ Vibrato ไวโอลินหรือเครื่องสายอื่นๆ แต่ มันจะแตกต่างกับไวโอลินตรงที่วิโอลาเป็นเครื่องดนตรีที่ใหญ่กว่า เสียงจะต่ำกว่า แล้วก็สายที่ใช้เนี่ยจะใหญ่กว่าสายไวโอลินนิดนึง เพราะฉะนั้นการ Vibrato เนี่ยจะไม่เร็วและไม่ถี่เท่ากับการ Vibrato ของไวโอลิน ผมจะลองสาธิตการใช้ Vibrato ในบทเพลงสำหรับวิโอลาให้ดูนะครับ